Around the World เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ ตามรอยพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นมัสการสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดีย จากกรุงเทพบินสู่อินเดียโดยการบินไทย ชมความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาทั้งสี่แห่ง สถานที่ประสูติณลุมพินีวันเป็นที่ตั้งของหินสลักภาพประสูติเสาอโศก สระโบกขรณี และหอมายาเทวีวิหาร สถานที่ตรัสรู้ณพุทธคยา กราบนมัสการพระพุทธเมตตา ต้นพระศรีมหาโพธิ์และองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยา สถานที่แสดงปฐมเทศนาณสารนาถชมธรรมเมฆสถูป สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเมืองสารนาถประดิษฐานพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่สวยงามที่สุดในโลก สถานที่ดับขันปรินิพพานณกุสินารา เข้าสู่สารวโนทยา สถานที่ที่ฝากลมหายใจสุดท้ายของพระพุทธองค์ไว้ที่นี่ นำท่านเดินทางสู่เนปาล ดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ พักโรงแรมดุสิตธานี ชมวิวสวยๆของเทือกเขาหิมาลัย เข้าสู่เมืองกาฐมาณฑุ เมืองแห่งผู้คนที่ภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า มีพระราชวังและสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดในเนปาล ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ควรค่าแก่การชม ทริปนี้ท่านจะได้อิ่มบุญ อิ่มเที่ยว และอิ่มใจ สิบ วัน เก้า คืน ออกเดินทาง สามสิบ ธันวาคม ถึง แปด มกราคม อาหารอร่อยที่พักสบาย ตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
สวัสดีค่ะ Around the World Today ค่ะ อยู่กับนิงนันทิยา เช่นเคยนะคะ วันนี้เจอกันวันศุกร์ก่อนที่จะหยุดยาวกันถึง สี่ วันด้วยกันในช่วงของวันแม่แห่งชาตินะคะ วันนี้มีมา ข่าวที่น่าสนใจมาให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะคะ ขอเริ่มต้นที่เรื่องนี้ก่อนแหมต้องเรียกว่าคู่นี้ มวยถูกคู่ แต่คนดูจะถูกใจหรือเปล่าเนี่ย ถูกใจไม่สำคัญเท่าถูกต้อง พูดเลยจบเรื่องกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องการแถลงข่าวในสถานการณ์แบบนี้ต้องเอาเรื่องของความถูกต้องเอาไว้ก่อน แต่ที่บอกว่ามวยถูกคู่เนี่ย เพราะว่าคนนี้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโฆษกจิตอาสาเนี่ยนะคะ ล่าสุดเลยคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะ ก็ด้วยความที่เธอเองก็เป็นคนที่อยู่กับข้อมูลข่าวสารและเป็นบุคลิกของคนที่ไม่เกรงกลัวอะไรนะคะ เป็นคนที่มีความกล้าหาญแล้วก็อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงคงไม่ยอมให้ใครเนี่ยเข้ามาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก วันนี้มีการแต่งตั้งโฆษกจิตอาสาค่ะ เอาไว้ในการตอบโต้กับโฆษก fake news มาลีโดยเฉพาะเลยเนี่ยนะคะ จริงๆเรามีโฆษกสบทกอยู่แล้วนะคะ ที่แถลงข่าวกันทุกวัน แต่ว่ากรณีของโฆษก fake news ที่ที่ชื่อว่ามาลีของกัมพูชาเนี่ยต้องเจอคุณบุ๋ม <laughs> ต้องเจอคุณบุ๋มมันถึงจะบอกว่าเป็นมวยถูกคู่นะคะ คือถึงแม้ว่าข้อตกลงเมื่อวานนี้ที่มีการเซ็นร่วมกันแถลงข่าวร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาจากการประชุม จี บี ซี จะมีเรื่องของ fake news อยู่ในนั้นด้วยนะคะ ว่าจะต้องหยุดการปล่อย fake news เนี่ย แต่จากประสบการณ์แล้วกัมพูชาเป็นประเทศที่ไว้ใจไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องหาวิธีการในการที่จะรอรับสถานการณ์ ถ้าหากว่าเขาผิดคำพูดขึ้นมา มีการปล่อย fake news ออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีโฆษกอีกหนึ่งคนที่จะทำหน้าที่ในการมาตอบโต้เอาความจริงเข้าสู้ นั่นก็คือคุณบุ๋มปนัดดานะคะ วันนี้พลเอกณัฐพลบอกว่าขอบคุณประชาชนที่ส่งกำลังใจให้กับทีมไทยแลนด์ค่ะ ในการทำให้การทำงานของ จี บี ซี แล้วก็สบทกง่ายขึ้น แล้วก็วันนี้ได้มีการเปิดตัวโฆษกจิตอาสาของสบทกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี หรือว่าคุณบุ๋มประธานมูลนิธิองค์กรทำดี แล้วก็เป็นอดีตนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยนะคะ เก่งด้วยสวยด้วย เพื่อมาทำหน้าที่ปะทะกับพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโดยเฉพาะเลยนะคะ งานนี้แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อปะทะโฆษก fake news โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณบุ๋มก็ทำงานอยู่ในพื้นที่ จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะก็จะได้เห็นสถานการณ์ด้วยตาของตัวเองแล้วก็จะประกอบกับข้อมูลที่ทางราชการเนี่ยให้กับทางคุณบุ๋มด้วยพลเอกณัฐพลบอกว่าบอกตรงๆว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อปะทะกับพลโทหญิงมาลีคืออย่างน้อยตอนนี้ความได้เปรียบเนี่ยคือมั่นใจว่าสวยกว่าแน่นอนแหมมีหยอดมุกด้วยนะคะสวยไม่สวยนั่นอีกเรื่องหนึ่งถูกใจไม่ถูกใจอีกเรื่องหนึ่งแต่ถูกต้องคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะพลเอกณัฐพลบอกว่าการทำงานของคุณบุ๋มนั้นขอให้ช่วยก็ให้มาช่วยตอบโต้ทางออนไลน์ตนและทีมงานก็จะสนับสนุนข้อมูลในการแถลงข่าวแล้วก็นับตั้งแต่วันนี้นี่คือตำแหน่งโฆษกจิตอาสาค่ะขณะที่คุณบุ๋มเองนะคะก็บอกว่าตอบรับที่จะมาทำหน้าที่โฆษกสบทกจิตอาสาในครั้งนี้เพราะว่าตนเองก็อยู่ในพื้นที่มานานค่ะเห็นความเดือดร้อนของประชาชนเห็นความอดทนของทหารในฐานะที่เป็นจิตอาสาจึงอยากจะเป็นสื่อกลางที่ชัดเจนสามารถพูดคุยกับสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนรวมถึงฝ่ายทหารให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความเป็นจริงแล้วก็จะได้บอกกับชาวต่างชาติด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านเราบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ทางทหารได้มีการประชุมกันก็บอกว่าจะหาโฆษกที่จะชนกับทางกัมพูชาได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นตนเองนี่แหละก็เลยยินดีที่จะมารับหน้าที่ตรงนี้เพื่อประเทศชาตินะคะส่วนจะเอาอยู่หรือไม่เมื่อต้องสู้กับพลโทหญิงมาลีเนี่ยคุณบุ๋มก็บอกว่าไม่กลัวค่ะไม่กลัวเรื่อง fake news อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเป็นคนชัดเจนและเป็นคนตรงไปตรงมาโดยทางฝั่งกัมพูชาจะพูดอะไรมาก็ไม่หวั่นไหวค่ะก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ค่อยได้ให้ราคาอยู่แล้วนี่คุณบุ๋มพูดเลยว่าพูดอะไรมาก็พูดเถอะฉันไม่ให้ราคาพวกเธออยู่แล้วนะคะโดยหลังจากนี้เพจของคุณบุ๋มจะเป็นข้อมูลทางราชการใช่หรือไม่อันนี้นักข่าวถามนะคะคุณบุ๋มก็บอกว่าใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้อมูลจากการทำงานของเธอเองที่ได้ลงพื้นที่แล้วก็ข้อมูลจากสบทกที่จะอัปเดตถึงประชาชนอย่างไรบ้างยืนยันว่าข่าวที่ออกมานั้นจะไม่มี fake news ค่ะจะไม่มีข่าวว่าจะยิงหรือไม่อันนี้เป็นข่าวจริงข่าวปลอมแต่จะเป็นของจริงเท่านั้นที่จะนำมาลงในเพจนะคะส่วนกลยุทธ์แรกที่จะโต้กลับไปทางกัมพูชาค่ะคุณบุ๋มก็บอกว่าเรื่องนี้ขอประชุมกันก่อนนะคะเพราะว่ามีหลายประเด็นแต่ประเด็นที่ได้มีการคุยกับทหารก็คือเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนว่ามีมากน้อยแค่ไหนเพียงใดตนเองขอยืนฝั่งประชาชนเพราะตั้งแต่เกิดภาวะวิกฤตกันมาประชาชนไม่ได้ทำงานต้องอยู่ในศูนย์อพยพเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือแต่ทุกคนมีความกลัวเรื่องอาณาธิปไตยทุกอย่างต้องมาด้วยกันทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้สูญเสียพี่น้องประชาชนอีกแล้วแหมนี่ ออก action แล้วก็แสดง ความรู้สึกออกมาได้มากกว่าผู้นำประเทศของเราอีกนะคะอ่าก็ให้กำลังใจคุณบุ๋มและทีมงานนะคะในการมารับหน้าที่เพิ่มเติมตรงนี้ทำเพื่อประเทศชาติประเทศชาติอีกหนึ่งตำแหน่งตอนนี้ตอนนี้เนี่ยโฆษก มาลียังคงอยู่ในที่ตั้งอยู่นะคะไม่รู้ว่าไปไปรวบรวมข้อมูลแล้วทำ fake news อะไรเราก็ไม่รู้ได้แต่ว่าตอนนี้เรามีคุณบุ๋มคอยทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะอันเนี้ย กัมพูชาเนี่ยปล่อยข่าวปลอมตลอดแต่อันนี้อันนี้ของจริง อันนี้ของจริงข่าวจริงเพราะว่ามาจาก Facebook ของนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั่นคือนายฮุนมาเน็ตนะคะที่โอ้โหนี่เขาแสดงความชัดเจนมากเขาแสดงความชัดเจนมากว่าเขาต้องการที่จะเอาอกเอาใจอเมริกาต้องการเอาอกเอาใจโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็เลือกอเมริกามากกว่าจีนแล้วนะคะนี่ต้องการจะแสดงให้เห็นเลยว่ากัมพูชาเลือกอเมริกาเรียบร้อยเปลี่ยนข้างเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะเพราะว่าการหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็เคลมไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่านี่เป็นผลงานของตนเองแล้วกัมพูชาก็เคยเกริ่นเอาไว้ด้วยซ้ำไปว่าโอ้โหเนี่ยเหมาะมากเลยกับ ตำแหน่งของเอ่อผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพและเขาไม่พูดอย่างเดียววันนี้ฮุนมาเน็ตส่งหนังสือถึงคณะกรรมการรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ให้ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพค่ะวันนี้นะคะฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้โพสต์ข้อความค่ะ บนข้อความบอกว่าตามคำร้องขอของประชาชนชาวกัมพูชาทั้งในและต่างประเทศและเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งได้ให้ความใส่ใจเป็นการส่วนตัวในการริเริ่มและผลักดันให้เกิดการหยุดยิงระหว่างกองทัพกัมพูชาและไทยตลอดจนติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเกิดสันติภาพอย่างสมบูรณ์ระหว่างทั้งสองประเทศข้าพเจ้าในนามของนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการถึงคณะกรรมการรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเพื่อสนับสนุนการเสนอชื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สำหรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็นี่แหละค่ะถึงบอกว่าเออเขาก็เป็นคนที่ เออชัดเจนนะคะเป็นคนที่ชัดเจนมากๆนะคะจากก่อนหน้านี้ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับจีนนะแต่พอมารอบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าไปตกลงปลงใจอะไรกันไว้หรือไม่อย่างไรก็ทำให้ตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนข้างมาเอ็นเอียงมาทางฝั่งอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะจบเรื่องนี้ไปดูข่าวทางสายเทคโนโลยีกันบ้างเรียนเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยมีประสบการณ์นะคะหลายคนก็ตอนนี้ก็คุ้นชินกันแล้วนะคะกับการใช้งาน Chat จี พี ที บางคนก็อาจจะเคยใช้งานมาบ้างนะคะได้เคยได้เห็นความสามารถของมันมาแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวก็ก็มีโอกาสลองใช้บ้างนะก็รู้สึกว่าโอ้โหก็ มันก็เก่งเหมือนกันนะ ใช้ได้เลยนะ เออ แล้วก็บางคนทำงานสายข่าวนี่ก็ใช้บริการ ChatGPT กันก็ไม่น้อยเหมือนกันเนี่ยนะคะ สายกราฟิกสายอะไรเนี่ยก็ใช้งาน ChatGPT กันเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ตอนนี้นะคะก็มีการพัฒนาให้ได้มากยิ่งขึ้นแล้ว มันก็ฉลาดขึ้นเก่งขึ้นนะคะด้วยนะคะ คือตอนนี้คือเหมือนบางคนเนี่ยนะคะ ไม่ได้แค่ใช้บริการให้มาช่วยงานอย่างเดียวนะ เนี่ยเห็นบางคนนี่คุยกับ เอ ไอ เนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนเลยนะ วันๆไม่ค่อยคุยกับมนุษย์น่ะ วันๆก็คุยกับ เอ ไอ นะคะ เอ่อ คุยกันบ้าง ถกเถียงกันบ้าง พูดคุยกันเรื่องการบ้านการเมืองประวัติศาสตร์เรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีข้อมูลเยอะไง เออ เวลา เวลาเรา เรายิงอะไรไปเรื่องอะไรไปถามเรื่องอะไรไปเนี่ย มันก็สามารถจะพูดคุยถกเถียงเอาเหตุเอาผลอะไรมาคุยกันได้ ก็เหมือนกับแชทคุยกับมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่านั่นไม่ใช่มนุษย์ แต่ว่าเป็น เอ ไอ เนี่ยนะคะ ก็ถือว่า เอ่อ ตอนนี้หลายคนก็ได้ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ มากขึ้น ใช้บริการ ChatGPT กันมากขึ้น ล่าสุดตอนนี้ OpenAI ซึ่งเป็นเจ้าของ ChatGPT เปิดตัวโมเดลใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือ จี พี ที ไฟว์ ค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ยกระดับความเก่งฉกาจความอัจฉริยะให้เพิ่มมากขึ้น กลายเป็น เอ ไอ ที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ เขาก็เคลมเลยว่าสามารถเขียนได้ทั้งโปรแกรม ทั้งคณิตศาสตร์ เขียนบทความแต่งกลอน สุขภาพ วิเคราะห์ภาพ แล้วก็อีกมากมายในระดับผู้เชี่ยวชาญ เขาเปรียบเทียบเลยนะว่า จี พี ที ไฟว์ เนี่ยเหมือนกับคุณคุยกับคนระดับปริญญาเอกเลยอะประมาณนั้นเลยเก่งขนาดนั้นเลยอะเออก็แอบคิดในใจว่าเวลาคุยกับคนที่เป็นแบบปริญญาเอกก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องกัน <laughs> แต่ว่าอันนี้เขาบอกเขาเก่งไงข้อมูลอะไรแล้วก็ความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือทำงานอะไรออกมาได้แบบว่าเก่งฉกาจมากกว่าที่เคยมีนะคะ จี พี ที ไฟว์ ค่ะ ถูกออกแบบมาให้เป็นระบบรวมศูนย์อัจฉริยะนะคะ ที่ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลัก มีความฉลาดที่จะตอบคำถามทั่วไปได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้น สอง คือโมเดลมีความคิดลึก สื่อก็คือ จี พี ที ไฟว์ Thinking นะคะ ใช้สำหรับคำถามที่มีความซับซ้อนและต้องการเหตุผลในเชิงลึก มันก็สามารถที่จะตอบได้ แล้วก็ระบบ Real Time Router ที่จะคอยตัดสินใจอัตโนมัติว่าควรจะใช้โมเดลไหน โดยพิจารณาจากบริบท ความซับซ้อนหรือคำสั่งจากผู้ใช้นะคะ เช่น ถ้าเราพิมพ์ไปในคำว่าคิดให้ลึกนะ ระบบเนี่ยมันก็จะเปิดโหมดคิดวิเคราะห์ให้ทันทีนะคะ OpenAI เปิดตัวโมเดล จี พี ที ไฟว์ ขึ้นมาเพื่อที่จะแทนที่โมเดลเดิมเกือบทั้งหมดใน line-up เดิมของบริษัทค่ะ โดยมีการจัดโครงสร้างใหม่ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ จี พี ที ไฟว์ Main ก็คือรุ่นมาตรฐานที่ใช้ตอบคำถามทั่วไป ถ้าเป็น จี พี ที ไฟว์ Thinking ก็จะเป็นรุ่นคิดลึกนะคะ ตอบคำถามที่มีความซับซ้อน หรือว่าจะเป็น จี พี ที ไฟว์ Thinking Pro นะคะ จะเป็นรุ่นที่คิดระดับโปร สามารถประมวลผลพร้อมกันหลายชุด เหมาะสำหรับงานวิจัยหรือว่าวิเคราะห์ในเชิงลึกมากๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่เพียงแต่จะเร็วขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้น แต่ยังถูกปรับปรุงให้ตอบคำถามในโลกจริงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยจะเน้นลดข้อผิดพลาดหรือว่าการหลอนข้อมูล ทำตามคำสั่งได้แม่นยำ แล้วก็ไม่เอาใจผู้ใช้งานจนเกินเหตุ <laughs> ในกรณีของการเอ่อเอาใจสปอยผู้ใช้งานนี่ก็มีคนเขาก็พูดถึงอยู่เหมือนกันสำหรับ ChatGPT เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะคำสั่งยอดฮิตนะ เวลาคนเข้าไปสั่งงาน ChatGPT เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขียน การเขียนโค้ด แล้วก็การให้ข้อมูลด้านสุขภาพนะคะ ก็จะมีความ ซับซ้อนมากขึ้นเก่งมากขึ้นนะคะ OpenAI ก็เคลมชัดเจนค่ะว่า จี พี ที ไฟว์ นั้นจะเป็นโมเดลที่เก่งโค้ดที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยสามารถสร้างเว็บไซต์แอปพลิเคชัน หรือเกมที่ดูดี มีความสวยงาม ตอบสนองไวได้ในแค่คำสั่งเดียว พร้อมดีไซน์ที่ดูเข้าใจสไตล์มนุษย์ทั้งระยะห่างตัวหนังสือ การจัดวางองค์ประกอบนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็บอกว่ามันจะเป็นเพื่อนร่วมเขียนที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาค่ะ โดยสามารถช่วยผู้เขียนเนี่ยต่อยอดไอเดียที่ยังไม่ชัดเจนให้กลายเป็นงานเขียนที่น่าสนใจ เช่น มันสามารถเขียนบทร้อยกลอง เขียนบทกลอน แบบไม่ต้องมีคำคล้องจอง ถ้าเราไม่ได้มีคำคล้องจอง จี พี ที ไฟว์ ก็สามารถจะร้อยเรียงออกมาได้อย่างลื่นไหล โดยเคารพรูปแบบเดิมๆไปพร้อมกับมีความชัดเจนทางอารมณ์มากขึ้น โอ้เก่งขนาดนั้นเลยนะ เออ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าด้วยความสามารถที่หลากหลายขนาดนี้เนี่ย คุณสามารถให้มันแต่งกลอน ออกแบบคำอวยพร แถมยังช่วย planning เขียนอีเมลธุรกิจสรุปบันทึกการประชุม แม้แต่เขียนเชิงวรรณกรรมได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย นี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมคะ อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นจุดเด่นของ ChatGPT ก็คือเรื่องของ สุขภาพ นะคะ เขาบอกว่า จี พี ที ไฟว์ เนี่ยจะเป็นเอ่อ OpenAI ที่จะตอบคำถามเอ่อที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ โดยสามารถช่วยให้ผู้ใช้มีความรู้เพียงพอที่จะเข้าใจปัญหาสุขภาพของตัวเอง จะได้เตรียมคำถามไปคุยกับหมอ แล้วก็ช่วยเปรียบเทียบทางเลือกในการรักษาได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาบอกเลยว่าพฤติกรรมเสมือนกับคู่คิดด้านสุขภาพ คอยตั้งคำถามให้ผู้ใช้ไปคิดต่อ เสนอข้อควรระวังปรับคำตอบให้เหมาะกับบริบทความรู้ภูมิภาค และให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยแหละก็คือ เอ่อนอกจากนั้นเนี่ยอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะเขาบอกว่าเปรียบ จี พี ที ไฟว์ เหมือนกับผู้ช่วยอัจฉริยะเลยนะคะสามารถจะรับคำสั่งยากๆแล้วลงมือทำให้จบจริงแบบครบวงจรเช่นถ้าเราต้องการให้มันวางแผนโปรเจกต์ที่ต้องใช้ทั้งตาราง Excel เขียนโค้ดสรุปส่งอีเมลมันก็สามารถทำได้ครบทุกขั้นตอนอย่างเป็นระบบเลยทีเดียวอ่าอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เขาก็เคลมว่านี่คือเอ่อโมเดลที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมาอ่ะก็ลองดูนะคะลองเล่นกันดูนะก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะคะเพราะว่าเขามีให้ใช้ฟรีด้วยนะคะเอ่อ จี พี ที ไฟว์ เนี่ยสามารถจะใช้ฟรีได้คนคนที่ไม่ได้ใช้แบบจ่ายตังก็สามารถใช้โมเดลนี้ได้แต่ถ้าหากว่าคุณจ่ายตังแบบเอ่อแบบระดับหนึ่งกับแบบโปรเนี่ยคุณก็สามารถจะใช้ จี พี ที ไฟว์ ได้แบบที่มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเบื้องต้นคนที่ไม่ได้จ่ายตังก็สามารถที่จะใช้บริการได้ก็ลองดูค่ะจะได้ ดูว่าความสามารถของมันเนี่ยจะสามารถเอาไปต่อยอดกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในขณะนี้ได้อย่างไรบ้างเพื่อที่จะได้เป็นผู้ช่วยให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่ไม่อยากให้มันเป็นทั้งหมดของชีวิตนะ เอออยากให้เป็นทั้งหมดของชีวิตว่าตอนนี้โอ๊ยสบายฉันไม่ต้องคิดอะไรแล้วอยากจะส่งงานอยากจะทำอะไรอยากจะเขียนอะไรทำงานวิจัยนู่นนี่นั่นโน่นให้ เอ ไอ ทำหัวนี้ ไม่ได้เลยนะคะไม่ได้ไม่ไม่สนับสนุนไม่สนับสนุนให้มันมาเป็นผู้ช่วยของเราเนี่ยอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดนะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะคะ ปิดท้ายค่ะพาไปดูที่ญี่ปุ่นกัน ตอนนี้คิดว่า ไม่น่าจะมีคนไทยไปเที่ยวแถบๆนั้นกันมากนักเพราะว่าอากาศกำลังย่ำแย่ทีเดียวนะคะตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังร้อนแบบร้อนจัด ร้อนขนาดที่ว่าทำลายสถิติตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อน เพิ่งจะรายงานเรื่องของอุณหภูมิที่ญี่ปุ่นทำลายสถิติที่ สี่สิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ทำลายสถิติเดิมไปอีกแล้วนะคะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสคือความร้อนที่ว่าเนี่ยมันกระทบแน่นอนกับเรื่องของการใช้ชีวิตของผู้คนกระทบแน่นอนกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าสิ่งที่กระทบมากๆอย่างหนึ่งที่คนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือเรื่องของความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรแล้วมันก็จะสะเทือนไปถึงเรื่องของค่าครองชีพหลายๆอย่างด้วยนะคะตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนรุนแรงค่ะทำสถิติอุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสนะคะโดยสภาพอากาศที่ร้อนจัดและฝนก็ตกต่ำด้วยนะคะสร้างความกังวลว่าจะกระทบกับ ผลผลิตทางการเกษตรที่กำลังจะออกมาโดยเฉพาะพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่เป็นผลผลิตหลักของประเทศด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ทำให้รัฐบาลของญี่ปุ่นก็พยายามจะเตรียมมาตรการเร่งด่วนเพื่อป้องกันความเสียหายกับผลผลิตโดยเฉพาะข้าวนะคะรวมถึงการควบคุมแมลงศัตรูพืชที่เพิ่มขึ้นจากอากาศที่ร้อนจัดด้วยการบันทึกอุณหภูมิที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสเนี่ยอยู่ที่เมืองอิเซซากิจังหวัดกุนมะอยู่ทางตะวันออกของประเทศค่ะซึ่งก็ทำให้ทางรัฐบาลก็ต้องมีการออกคำแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการออกไปในพื้นที่กลางแจ้งให้อยู่แต่ในอาคารเท่านั้นเนี่ยนะคะแล้วก็ให้คำมั่นว่าจะเดินดำเนินมาตรการในการช่วยเหลือเรื่องของเกษตรกรกับพืชผลทางการเกษตรต่างๆที่จะตกต่ำจากสถานการณ์ของภัยพิบัติทางด้านของความร้อนตรงนี้ด้วยนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยของญี่ปุ่นที่เพิ่มสูงขึ้นในขณะนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่งผลให้จำนวนแมลงศัตรูพืชก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะโดยเฉพาะแมลงที่เป็นชนิดที่สร้างความเสียหายให้กับข้าวเนี่ยนะคะแม้ว่ารัฐบาลจะมีแผนประกาศใช้นโยบายใหม่เพื่อสนับสนุนการเพิ่มกำลังการผลิตข้าวก็ตามแต่ว่าพอมาเจอกับสถานการณ์ของศัตรูพืชด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างยากมากนะคะโดยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของญี่ปุ่นนะคะชินจิโร่โคอิซึมิก็แถลงข่าวว่าจำเป็นจะต้องดำเนินมาตรการอย่างเร่งด่วนด้วยความตระหนักถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นเพื่อป้องกันความเสียหายจากอุณหภูมิสูงค่ะโดยระบุว่ารัฐบาลจะให้การสนับสนุนในการควบคุมแมลงศัตรูพืชและดำเนินมาตรการรับมือกับภัยแล้งอย่างเหมาะสมในปี สองพันยี่สิบสาม ญี่ปุ่นเคยเจอปัญหาคุณภาพข้าวลดลงจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนข้าวอย่างเฉียบพลันค่ะซึ่งยิ่งเลวร้ายลงจากการที่รัฐบาลประเมินอุปสงค์และก็อุปทานผิดพลาดส่งผลให้ราคาข้าวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์และก็เกิดวิกฤตระดับชาติด้วยปัญหานี้ยังไม่หมดไปเพราะว่าอุณหภูมิยังคงร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นของญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆประเทศในเอในอาเซียนในขณะนี้เนี่ยในในเอเชียด้วยขออภัยไม่ได้เฉพาะในอาเซียนในเอเชียเนี่ยนะคะเผอิญไปเจอใน Facebook อาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์ฉายภาพไปเห็นในภาพกว้างมากยิ่งขึ้นกับคุณผู้ชมว่าตอนนี้มันไม่ได้แต่ญี่ปุ่นแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ประเทศในเอเชียหลายประเทศขณะนี้กำลังเผชิญปัญหาแล้วมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องของความร้อนแต่มันสะเทือนไปถึงเรื่องของค่าครองชีพสะเทือนไปถึงรายจ่ายในทุกด้านอาจารย์ธรเขียนบทความมาประมาณว่าถ้าคุณอยากจะเที่ยวในประเทศต่างๆเหล่านี้ในแถบเอเชียเนี่ยรีบเที่ยวซะนะ <laughs> รีบเที่ยวซะ เพราะไอ้ปรากฏการณ์อากาศที่มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นและกระทบกับเรื่องของค่าครองชีพ มันจะยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้น แล้ว ถ้าหากว่าค่าครองชีพมันแพงขึ้นเนี่ย คนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างดิฉันเนี่ยอะอย่างดิฉันเนี่ยก็อาจจะเที่ยวลำบากหน่อยเพราะว่าราคาข้าวของที่พักโรงแรมแล้วก็ค่าครองชีพทุกอย่างมันก็จะแพงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ Facebook ของอาจารย์ธรบอกว่าจงรีบไปเที่ยวซะ เพราะว่าโลกร้อนทำให้เกิดวิกฤตค่ะ ราคาอาหารเครื่องดื่มเพิ่มสูงขึ้นแบบโหดๆเลย แล้วอาจารย์ก็โชว์แผนที่นะคะ มีแผนที่ที่อาจารย์โชว์ใน Facebook ซึ่งแผนที่นี้เนี่ยอาจารย์บอกนี่คือประเทศที่โดนหนักสุดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยคืออุณหภูมิที่มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สีแดงคือความร้อนค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากแผนที่เนี่ยในแถบเอเชียจะโดนกันเยอะมากนะคะ ซึ่งส่งผลไปถึงเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำแต่ความต้องการมันยังคงเหมือนเดิม ยังคงมีคนกินเท่าเดิม แถมบางพื้นที่บางประเทศกินมากขึ้น เพราะว่าไม่ได้มีแต่คนในประเทศ มีชาวต่างชาติคนต่างประเทศเข้าไปเที่ยวก็ช่วยกันกินด้วยเนี่ย และผลผลิตมันน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นส่งผลแน่นอนว่าราคาของสินค้ามันก็ต้องเพิ่มมากขึ้น แต่ปัญหาของมันก็คือมันขึ้นแบบโหดๆในเวลาอันรวดเร็วอะค่ะ คือมันไม่ได้ค่อยๆขึ้นน่ะ แต่มันขึ้นแบบอย่างรวดเร็วจนทำให้หลายคนอาจจะตั้งตัวไม่ติดเลยนะคะ โดยอาจารย์บอกว่าถ้าคุณดูจากแผนที่นะ ญี่ปุ่นเนี่ยหนักสุดเลยนะคะ หลักๆก็ heat wave ที่ทำให้ผลผลิตข้าวตกต่ำ แล้วก็ราคาข้าวก็พุ่งสูงขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปีก่อนค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็ยังคงหนักนะคะ สินค้าอาหารญี่ปุ่นจะปรับราคาขึ้นอีกในช่วงเดือนตุลาคม เงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่าโรงแรม ใครไปญี่ปุ่นในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะพบว่ามันไม่ได้ถูกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ มันราคาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ขนาดค่าเงินของญี่ปุ่นเนี่ย ค่าเงินเยนมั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 นอ่อนตัวลงเนี่ย แต่ว่าราคามันก็แพงขึ้นอยู่ดีนะคะ บางแห่งก็โดนภัยแล้ง แม้กระทั่งฝนตกหนักก็เกิดน้ำท่วม ยกตัวอย่างเช่นปากีสถานเนี่ยนะคะ ก็มีพื้นที่เกษตรเสียหายไปเยอะ เพราะฉะนั้นยิ่งโลกร้อนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ภัยแบบนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ร้อนแล้งท่วม และแต่ละพื้นที่ก็มีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะคะ แต่ที่เท่ากันก็คือหนักกว่าเท่ากันแน่ๆ มันจะไม่มีดีขึ้น มันจะมีแต่แย่ลง แย่ลง แย่ลง นั่นคือหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าโลกร้อนเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความร้อนอย่างเดียว แต่จะส่งผลไปถึงรายจ่ายในทุกด้านที่เกิดขึ้น ค่าอาหาร ค่าแอร์ ค่ากาแฟ ค่าขนมนะคะเรื่อยไปรวมๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวก็อาจจะแพงขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะโดยในช่วง สามสี่ ปีนี้อาจารย์ก็เปรียบเทียบว่าไทยเราเนี่ยอาจจะยังโดนน้อยนะถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆแต่จะเห็นว่าสีแดงย้อนกลับไปที่แผนที่จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยล้อมรอบประเทศไทยเอาไว้หมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าอุณหภูมิในบ้านเราก็จะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วก็จะส่งผลต่อพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ นั่นแหละราคาของพืชผลทางการเกษตรก็จะมีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นลดโลกร้อนให้มากแต่แค่นั้นคงไม่พอต้องวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นปิดท้าย อาจารย์บอกอยากเที่ยวก็รีบเที่ยวค่ะ <laughs> ใครอยากเที่ยวรีบเที่ยวเพราะถ้าเที่ยวต่อไปอีกหลายปีข้างหน้าอันใกล้นี้เนี่ยคุณจะต้องเตรียม งบประมาณในการท่องเที่ยวที่แพงมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะต้องดูแล้วล่ะว่าเออถ้าคุณเป็นคนแบบมีเอ่ออะไรอะมีเงินทองมากมายเนี่ยอันนี้เราก็ยินดีด้วยแอบอิจฉาเล็กน้อย <laughs> จะไม่ต้องกังวลกับเรื่องนั้นแต่ถ้าอย่างแบบอ่ะคนเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างนันทิยาเนี่ยก็อาจจะต้องคิดพิจารณากันหน่อยว่าอู้ถ้าอีกสักสามปีห้าปีข้างหน้าถ้ายังคงเจอปัญหาแบบนี้อยู่อะไรอะไรแพงขึ้นเนี่ยเราจะไปเที่ยวแบบนี้ไหวไหมเพราะฉะนั้นใครเอ่ออยากที่จะ ไม่อยากที่จะจ่ายมากขึ้นต่อไปในอนาคตจากสภาวะการที่เกิดผลกระทบผลพวงจากแบบนี้ก็รีบเที่ยวซะนะคะจองกันได้เลยผ่าน Around the World Today ค่ะ <laughs> เรามีทริปไปท่องเที่ยวนะญี่ปุ่นเนี่ยมีแล้วก็อีกหลายประเทศเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ไปช่วงหน้าร้อนแน่นอนนู่นรอดูช่วงใบไม้เอ่อใบช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะนั่นแหละก็จะเป็นช่วงพีคของญี่ปุ่นแล้วนะคะก็จับจองกันได้ติดตามรายละเอียดกันได้นะคะกับ Around the World ค่ะวันนี้ Around the World Today นะคะหมดเวลาแล้วหยุดกันสี่วันนะคะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพุธค่ะเดินทางไปเที่ยวไหนในช่วงสี่วันนี้ขอให้ไปกลับด้วยความปลอดภัยและขอให้มีความสุขในวันหยุดยาวนี้ด้วยนะคะในวันแม่แห่งชาตินี้ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ